ซื้อของเล่นให้อ้วนแล้วนะครับ จริงๆแม่ซื้อมาแล้วนะคะอันนึงแต่ว่ามันหายเมื่อวานนี้ไม่รู้ว่าหายไปไหน มองพี่เหรอลูกอ๋อพี่เล่นบอลเหรอลูก ไหนลองนี่ดิ มาไก่โอ๊กสิลูก ค่อยๆนะ โอ้ยได้กินไก่ อ๋อ โอ้หนูได้กินไก่ โอ้ยไก่ โอ้ยไก่คือแซ่บแท้ โอ้ยกินคอไก่ก่อนโอ้ยมันเป็นยังไง กินคอไก่ก่อนโอ้ยกัดหัวเลยเหรอลูก ชอบไหมลูก โอ้ยโอ้ยทั้งเล่นทั้งเมื่อย <laughs> เมื่อยก็หยุดเล่นไป มาแม่ขอมา มาแม่ขอมา ขอได้ไหม ขอได้ไหมลูก อ๋อขอไม่ได้เหรอ มานอนลงนอนลง นั่งลงนั่งลงนั่งเล่นตรงนี้แหละ อ้าวเอาป้ายออกก่อนลูกมามาแม่เอาออกให้มา แม่เอาป้ายออกก่อนเอาป้ายออกก่อน ป้ายออกก่อน <laughs> มาถึงก็ขอเลยแม่เพิ่งไปซื้อมาให้ มาเอาป้ายออกก่อนเอาป้ายออกก่อนหนูก็เล่นไก่ไปก่อนเล่นไก่ไปก่อนเล่นอกอกไปก่อน เล่นอกอกไปก่อนเนาะ เดี๋ยวอะไรติดคอลูก ดูสิ No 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 อันนี้เอามาได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เอ้านี่ไงเล่นไปสิ ไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อย อันนี้จะเอาไปทิ้งเล่นไม่ได้อันนี้เล่นไม่ได้ เป็นขยะ มันเป็นขยะแม่ไม่ได้ขโมย เสียงพัดลมดัง สนุกไหมลูก ตรง อยู่มัดเลยล่ะลูก อะ ไก่มันเป็นยังไงไก่ โอ๊กโอ๊กมันตายยัง ฮะไหนแม่ดูซิโอ๊กโอ๊ก โอ้ยมันยังไม่ตาย ว้ายจัดการ เอาเยี่ยมเยี่ยมให้ลูก
มาเยี่ยมมาเยี่ยมน้อง อย่าอยู่หรอกว่าไม่
ใครใครขู่ใครโอ้โอ้โอ้
เนี่ยโตเต๋ ดูน้องดูน้องดิน้องเพิ่ง น้องมาใหม่
ไหนหนูทำไงลูกโอ้หนูทำหน้าอย่างนั้นเลย
อยากเล่น อยากเล่นข้าวปั้นอยากเล่นอยากเล่นกับพี่
พี่
อ่ะ
อุ้ย อุ้ย
น้องทักทายเฉย
ทำไมเรามีรั้วกั้นกลางเนี่ยทำไมเนี่ย